สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทความของ Money Atlas นะครับ เขาบอกว่าพื้นที่ดิจิทัลเนี่ยกำลังกลายเป็นสินทรัพย์รูปแบบใหม่ไปแล้ว
ค่ะ
มีมูลค่าไม่ต่างจากที่ดินเลยทีเดียว บทความนี้เขาชี้ว่าเอ่อจากเดิมที่การถือครองที่ดินที่มันจับต้องได้เนี่ยคือหัวใจสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าการมีพื้นที่ในใจผู้คนผ่านจอนี่แหละ คือการสร้างทรัพยากรที่มีค่ามาก ๆ ในอีกแบบหนึ่ง
เป็นแนวคิดที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ สินทรัพย์ยุคใหม่ที่ว่าเนี่ย เออมันอาจจะจับต้องไม่ได้ด้วยมือจริง ๆ แต่ว่ามันจับกระแสความสนใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นของคนได้
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ที่มีคนติดตามเยอะ ๆ แล้วก็เชื่อถือ หรือช่อง YouTube ที่ให้ความรู้สม่ำเสมอ หรือแม้แต่กลุ่มคอมมูนิตี้ออนไลน์ต่างๆ พวกนี้แหละค่ะคือพื้นที่ดิจิทัลที่บทความเขาพูดถึง
เขาเทียบกับอสังหาริมทรัพย์เลย เพราะปกติเรานึกถึงสิ่งที่มันจับต้องได้มากกว่า แล้วปัจจัยอะไรในบทความที่เขาชี้ว่าทำให้มันเอ่อคือว่าเทียบเคียงกันได้ขนาดนั้นเลยครับ
ประเด็นหลักๆ ที่บทความชี้เลยนะคะ คือมันสร้างกระแสเงินสดได้จริงๆ
ครับ
ผ่านพวกโฆษณา สปอนเซอร์ หรือว่าการขายสินค้าบริการต่างๆ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เงินซื้อได้ยากมากๆด้วย คือมันสร้างความไว้วางใจค่ะ
อ๋อ ความไว้วางใจ
ใช่ค่ะ ความไว้วางใจเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเหมือนเอ่อทำเลทองในยุคดิจิทัลเลย
ความไว้วางใจนี้เป็นพื้นฐานสำคัญจริง ๆ นะครับ อืม แล้วในบทความเขาได้ให้เหตุผลเจาะจงลงไปอีกไหมครับว่า อะไรที่ทำให้พื้นที่ดิจิทัลพวกเนี้ยมันมันทรงพลังได้ขนาดนั้น
มีค่ะ บทความให้เหตุผลที่น่าสนใจไว้ สาม ข้อหลักๆ เลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยเขาเรียกว่าค่าเช่าแฝง
ค่าเช่าแฝง
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเนื้อหาเก่าๆ อย่างคลิปหรือบทความที่เราเคยสร้างเอาไว้เนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เรื่อยๆนะคะ ต่อเนื่องไป
อ๋อครับ
คล้ายๆกับการที่เรามีอสังหาริมทรัพย์ แล้วเก็บค่าเช่าไปเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ
เหมือนมีสินทรัพย์ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังให้เรา แม้ว่าเราจะไม่ได้ลงแรงเพิ่มณตอนนั้น
ตรงประเด็นเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ เหตุผลที่สองนะคะ คือมันต่อยอดได้โดยแทบไม่มีต้นทุนเพิ่ม
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าเราสร้างเนื้อหาดีๆ ชิ้นหนึ่งเนี่ย มันเข้าถึงคนเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าบำรุงรักษาเหมือนตึก
ครับครับ
ไม่ต้องซ่อมหลังคา ไม่ต้องทาสีใหม่ คือต้นทุนในการกระจายซ้ำมันต่ำมาก
เข้าใจเลยครับ สร้างครั้งเดียวกระจายไปได้เรื่อยๆ แถมค่าดูแลก็น้อยกว่ากันเยอะเลย
และเหตุผลที่ สาม ซึ่งอันนี้ทรงพลังมาก ๆ บทความเขาเน้นเลยว่า ไม่มีที่ดินผืนไหนที่จะเติบโตได้เร็วเท่ากับกลุ่มเป้าหมายหรือ audience ที่เชื่อมั่นและติดตามเรา
โห
ค่ะ กลุ่มคนที่เชื่อใจเราติดตามเนื้อหาของเราเนี่ยสามารถขยายขนาดได้เร็วกว่ามูลค่าที่ดินทำเลทองทองซิอีกนะคะ ซึ่งแบรนด์ใหญ่ ๆ เดี๋ยวนี้เขาก็มองเห็นแหล่งอิทธิพลตรงนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ แล้วค่ะ
โอ้โหพอรวมทั้ง สาม ข้อเข้าด้วยกัน ทั้งสร้างรายได้ต่อเนื่องได้ ขยายผลได้โดยต้นทุนต่ำ แถมยังเติบโตได้เร็วกว่าสินทรัพย์แบบเดิมๆอีก มันก็เลยกลายเป็นสินทรัพย์ที่แบบว่าน่าจับตามองมากๆเลยนะครับ เปรียบไปก็เหมือนเรามีที่ดินที่ไม่ต้องซ่อมแซม แถมยังขยายขนาดได้เรื่อยๆ เลยสิครับ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ และนั่นแหละคือเหตุผลที่แบรนด์ต่างๆ เดี๋ยวนี้ ยอมจ่ายเงินให้กับพื้นที่ดิจิทัลเหล่านี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนครีเอเตอร์หรือลงโฆษณา เพราะพวกเขารู้แล้วไงคะว่าอิทธิพลที่แท้จริง ในการเข้าถึงใจคนโน้มน้าวใจคนได้เนี่ย มันอยู่ที่นี่ อาจจะมากกว่าตำแหน่งบนแผนที่จริง ๆ เสียอีก
อืมบทความนี้เลยเหมือนมาชวนให้เราลองหันกลับมามองสินทรัพย์ในมือของตัวเองกันนะครับว่าตอนนี้เอ่อแต่ละคนกำลังถือครองพื้นที่ดิจิทัลแบบไหนอยู่บ้าง
ค่ะ
อาจจะเป็นเพจเล็ก ๆ บัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัว หรือช่องทางอื่น ๆ แล้วเราได้ใช้ประโยชน์จากศักยภาพของมันเต็มที่หรือยัง หรือว่ากำลังปล่อยให้ทำเลทองดิจิทัลของตัวเอง มันมันว่างเปล่า รกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่กระตุกความคิดดีมากเลยค่ะ เพราะมันหมายความว่าการสร้างความมั่งคั่งในยุคนี้มันอาจจะไม่ได้เริ่มที่ต้องมีเงินทุนมหาศาลเสมอไปแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ แก่นสำคัญที่บทความพยายามจะสื่อเลยก็คือ เวลาบวกกับความรู้ บวกกับการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอเนี่ย
อืม
อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทรงพลังมาก ๆ แล้วก็สร้างผลตอบแทนแบบทบต้นได้จริง ๆ ในโลกยุคใหม่นี้
ใช่ค่ะ บทความยังเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ เขาบอกว่าเพจหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ เนี่ยก็เหมือนที่ดินในระบบเศรษฐกิจใหม่เลย
ครับ
ส่วนคลิปหรือเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ ก็เปรียบเหมือนห้องเช่าที่สร้างรายได้ให้เราเรื่อยๆ โดยไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรมากนัก
อืมอืม
และการสื่อสารที่สร้างความไว้วางใจที่เราพูดถึงกันนั่นแหละค่ะ ก็คือกระแสเงินสดที่มันหล่อเลี้ยงพื้นที่นั้นอยู่ แม้จะมองไม่เห็นแต่ว่ามันมีอยู่จริงค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นโอกาสที่เปิดกว้างมาก ๆ เลยนะครับ แล้วทั้งหมดนี้มันมันชี้ไปทางไหนต่อครับ มีอะไรที่เราควรคิดต่อยอดจากนี้ไหมครับ
บทความทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากค่ะ เป็นคำถามชวนคิดต่อยอดว่า นอกเหนือจากการที่เราจะสร้างที่ดินดิจิทัลพวกนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ความท้าทายต่อไปก็คือ เราจะออกแบบสถาปัตยกรรมแห่งความไว้วางใจบนพื้นที่นั้นได้อย่างไร
สถาปัตยกรรมแห่งความไว้วางใจ
ค่ะ คือจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ ความน่าเชื่อถือที่เราสร้างขึ้นมา มันแข็งแรง มันยั่งยืนแล้วก็สร้างคุณค่าในระยะยาวได้จริง ๆ ในแบบที่สินทรัพย์ทางกายภาพแบบเดิมๆ อาจจะให้ไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
เนี่ยอาจจะเป็นโจทย์สำคัญเลยนะคะ ของการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล ให้มันมีมูลค่าอย่างแท้จริงในอนาคตค่ะ